ครับสวัสดี ตลาดผักสดศรีวิชัยออนไลน์ วันนี้มีผักสดแนะนำคุณลูกค้ามีอะไรบ้างครับ คุณแม่แนะนำคุณลูกค้าหน่อยนะครับ มีอะไรบ้างวันนี้
ตั้งโอค่ะ
มีตังโอแล้วก็มีอะไรอีกครับมีผักชี
ชี ต้นหอม
ต้นหอม มีคะน้า
คะน้า ผักบุ้ง
มีผักบุ้งแล้วตามด้วยอะไรอีกครับ
กะเพราค่ะ
มีกะเพราแล้วมีอะไรต่ออีกครับ
โหระพาค่ะ
โหระพาแล้วอะไรเพิ่มเติมอีกครับอ๋อวันนี้ก็มีถั่วมีถั่วด้วยครับ มีถั่ว
มีถั่วค่ะ
แล้วอันนี้ก็มะเขือเทศ
มะเขือเทศค่ะแตงค่ะ
ครับ ต่อไปด้วยโอ้อันนี้เพียบพร้อมด้วยเต็มเลยครับผักกาดเขียว
ผักกาดเขียวค่ะ
ผักกาดเขียวผักกาดหินบ้านเฮาเขาว่าสั้นเดี๋ยวเนาะอ๋อผักกาดหินพร้อมด้วยแตงอ๋อเบตแตงด้วยครับ
แตงมาจากนาวังนะคะ
แตงมาจากนาวางแตงสวนครับแตงไร่ แล้วด้านนี้มีอะไรต่ออ๋อมะละกอ
มะละกอสวยๆนะคะวันนี้
อ๋อมีมะละกอสวยๆแล้วตามด้วย
ฟักค่ะ
ฟัก
ฟักก็งามงามค่ะ มีฟักทอง
ฟักงามมีฟักทอง อ๋อ
กะหล่ำค่ะ
มีกะหล่ำด้วยตามด้วยอะไรต่อครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็มีครบทุกอย่างนะครับวันนี้อันนี้มีพริก
พริกมีแล้วค่ะ
วันนี้มีพริกแล้ววันนี้แม่สีบอกวันนี้พริกไม่ได้ขายหลายวันแล้ววันนี้เต็มที่เลยครับ
แพงก็สู้ค่ะ
โอเคเลยวันนี้อัดได้เต็มที่เลยเต็มรถแชมป์เลย ครับขอบคุณครับคุณลูกค้าอ๋อเริ่มโทษทีครับมีอีกรายการหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube ของตลาด Siwichai Studio ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าที่ติดตามครับขอบคุณมากบ๊ายบายครับโอเคครับ